สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค เสด็จจาริกไปในโกศลชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ขณะที่เสด็จดำเนินไปตามหนทางไกล ได้ทอดพระเนตรเห็นสาละป่าใหญ่ณประเทศแห่งหนึ่ง จึงทรงแวะลงจากหนทาง เสด็จเข้าไปสู่ป่าสาละนั้น ครั้นเสด็จถึงแล้ว จึงทรงทำการแยมให้ปรากฏณที่แห่งหนึ่ง ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ได้คิดว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาค ทรงกระทำการแยมให้ปรากฏ พระตถาคต ย่อมไม่ทรงกระทำการแยมให้ปรากฏ ด้วยไม่มีเหตุ ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ จึงได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาค ทรงกระทำการแยมให้ปรากฏ พระตถาคต ย่อมไม่ทรงทำการแยมให้ปรากฏด้วยไม่มีเหตุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ เรื่องเคยได้มีมาแล้ว คือ ณประเทศนี้ ได้เป็นเมืองมั่งคั่ง กว้างขวางมีชนมาก มีมนุษย์หนาแน่น ก็พระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยอยู่ในพระนครนั้น ก็อุบาสกนามว่า พระเวสี ของพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีล อุบาสกประมาณ500คน เป็นผู้อันพระเวสีอุบาสก ชี้แจงชักชวน ก็ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ครั้งนั้น พระเวสีอุบาสกได้คิดว่า ก็เรา เป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นหัวหน้า ชักชวนอุบาสกประมาณ500คนเหล่านี้ และเรา ก็เป็นผู้ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีล แม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ ก็เป็นผู้ไม่กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ต่างคนต่างก็เท่าๆกัน ไม่ยิ่งไปกว่ากัน ผิฉะนั้น เราควรปฏิบัติให้ยิ่งกว่า ครั้งนั้น พระเวสีอุบาสก ได้เข้าไปหาอุบาสกประมาณ500เหล่านั้นแล้ว ได้กล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ตั้งแต่วันนี้ไป ขอท่านทั้งหลายจงจำเราไว้ว่า เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้คิดว่า พระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า เป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นหัวหน้า ชักชวนเราทั้งหลาย ก็พระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า จักเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ก็ไฉน เราทั้งหลาย จะทำให้บริบูรณ์ในศีลไม่ได้เล่า ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้น ได้เข้าไปหาพระเวสีอุบาสกแล้วกล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้ไป ขอพระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า จงจำอุบาสก500แม้เหล่านี้ ว่าเป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ครั้งนั้น พระเวสีอุบาสกได้คิดว่า ก็เราแลเป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นหัวหน้า ชักชวนอุบาสกประมาณ500เหล่านี้ และเราก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล แม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ ก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล ต่างคนต่างก็เท่าเท่ากัน ไม่ยิ่งไปกว่ากัน ผิฉะนั้น เราควรปฏิบัติให้ยิ่งกว่า ครั้งนั้น พระเวสีอุบาสก ได้เข้าไปหาอุบาสกประมาณ500เหล่านั้น แล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ตั้งแต่วันนี้ไป ขอท่านทั้งหลายจงจำเราไว้ว่า เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้าน ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้คิดว่า ภเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า เป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นหัวหน้า ชักชวนเราทั้งหลาย ภเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า จักประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้าน ก็ไฉน เราทั้งหลายจักเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้านไม่ได้เล่า ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้น ได้เข้าไปหาภเวสีอุบาสกแล้วกล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้ไป ขอภเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า จงจำอุบาสก500แม้เหล่านี้ว่า เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้าน ครั้งนั้น ภเวสีอุบาสกได้คิดว่า ก็เราแล เป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นหัวหน้า ชักชวนอุบาสกประมาณ500เหล่านี้ และเรา ก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล แม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ ก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล และเราก็เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้าน แม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ ก็เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้าน ต่างคนต่างก็เท่าเท่ากัน ไม่ยิ่งไปกว่ากัน ผิฉะนั้น เราควรปฏิบัติให้ยิ่งกว่า ครั้งนั้น ภเวสีอุบาสก ได้เข้าไปหาอุบาสกประมาณ500เหล่านั้น แล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ตั้งแต่วันนี้ไป ขอท่านทั้งหลาย จงจำเราไว้ว่า เป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียว เว้นการบริโภคในราตรี งดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้คิดว่า พระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า เป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้า ชักชวนเราทั้งหลาย พระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า จักเป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียว เว้นการบริโภคในราตรี งดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ก็ไฉน เราทั้งหลายจักเป็นผู้บริโภคมื้อเดียว เว้นการบริโภคในราตรี งดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาลไม่ได้เล่า ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้น ได้เข้าไปหาพระเวสีอุบาสกแล้วกล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้ไป ขอพระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า จงจำอุบาสก500แม้เหล่านี้ว่า เป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียว งดการบริโภคในราตรี งดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ครั้งนั้น พระเวสีอุบาสกได้คิดว่า ก็เราแล เป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้า ชักชวนอุบาสกประมาณ500เหล่านี้ และเราก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล แม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ ก็เป็นผู้กระทำให้บริบูรณ์ในศีล และเรา เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้าน แม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ ก็เป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติเว้นไกลจากเมถุน อันเป็นธรรมของชาวบ้าน และเราเป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียว งดการบริโภคในราตรี งดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล แม้อุบาสกประมาณ500เหล่านี้ ก็เป็นผู้บริโภคอาหารมื้อเดียว งดการบริโภคในราตรี งดเว้นการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ต่างคนต่างก็เท่าเท่ากัน ไม่ยิ่งไปกว่ากัน ผิฉะนั้น เราควรปฏิบัติให้ยิ่งกว่า ครั้งนั้น พระเวสีอุบาสก ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับ แล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ พึงได้บรรพชาอุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาค พระเวสีอุบาสก ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว ในสำนักพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พระเวสีภิกษุอุปสมบทแล้วไม่นาน หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว ไม่นานนัก ก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มี ก็แล พระเวสีภิกษุ ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย ดูก่อนอานนท์ ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้นได้คิดว่า พระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า เป็นผู้มีอุปการะมากเป็นหัวหน้า ชักชวนเราทั้งหลาย ก็พระเวสีอุบาสกผู้เป็นเจ้า จักปลงผมหนวด ครองผ้ากาสายะ ออกบวชเป็นบรรพชิต ไฉนเราทั้งหลายจักปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะออกบวชเป็นบรรพชิตไม่ได้เล่า ครั้งนั้น อุบาสกประมาณ500เหล่านั้น ได้พากันเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงที่ประทับ แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลาย พึงได้บรรพชาอุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาค อุบาสกประมาณ500เหล่านั้น ได้บรรพชาอุปสมบท ในสำนักพระผู้มีพระภาคพระนามว่ากัสสปะ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ครั้งนั้น พระเวสีภิกษุได้คิดว่า เราแล เป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งวิมุตติสุข อันเป็นธรรมชั้นเยี่ยมนี้ โอหนอ ภิกษุประมาณ500แม้เหล่านี้ ก็พึงเป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ซึ่งวิมุตติสุข อันเป็นธรรมชั้นเยี่ยมนี้ ครั้งนั้น ภิกษุประมาณ500เหล่านั้น ต่างเป็นผู้หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ไม่นานนัก ก็ได้ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ได้รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีก ภิกษุประมาณ500เหล่านั้น มีพระเวสีภิกษุเป็นประมุข พยายามบำเพ็ญธรรมที่สูงสูงขึ้นไป ประณีตขึ้นไป ได้ทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติ อันเป็นธรรมชั้นเยี่ยม ด้วยประการฉะนี้ ดูก่อนอานนท์ เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักพยายามบำเพ็ญธรรมที่สูงสูงขึ้นไป ประณีตขึ้นไป จักทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติอันเป็นธรรมชั้นเยี่ยม ดูก่อนอานนท์ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล